Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเกม Asgardian Rising นะคะของ พี จี นะชาวแอสการ์ดพังงาดนะวันนี้ฟานมีทุนเข้ามาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคือกะมาพอดีเลยอะตั้งใจมาเทนะคะวันนี้นะเทอย่างเดียวคุณผู้ชมจะดูซิว่ามันจะทอนไหมนะงานนี้มีประจานอะถ้ามันไม่ทอนบอกเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินสนุกสนานนะคะคุณผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะคะถ้ามันแตกมันดีมันจ่ายคุณผู้ชมมาตามมาย้ำได้นะคะแต่ถ้าไม่แตกไม่จ่ายก็ใช้วิจารณญาณเราเองนะคุณผู้ชมโอ้ยอะไรวะเนี่ยเออกำลังจะบ่นว่ามันไม่ทอนเลยส่วนคนที่ไม่ได้เล่นนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกดูเพื่อความบันเทิงนะคะคิดว่าวันนี้ฟานมาเล่นเกมมารีวิวเกมให้ดูแล้วกันนะคะอย่ามาดราม่าใส่กันเด้อไม่ได้ชวนจริงๆนะแค่เล่นให้ดูเนี่ยเอออืมและเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่กันกับ 22WIN และ Fanel Channel นะคุณผู้ชมทุนมีมาวันนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทขอปัดโกงๆไปว่าเป็นสี่ร้อยคุณผู้ชมได้สักพันหนึ่งฟันเลิกนะคะเป้ามีแค่นี้เออไม่เข้าแต่รอบนี้ซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้านะยังไงเหลืออีกสี่รอบคุณผู้ชมอือฮึอือฮึอืมขาดทุนไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะเฮ้อไปต่อที่เบ็ดสามบาทเลยเทอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชมเทไปเทไปจนกว่ามันจะหมดให้มันรู้ไปว่าชาวแอคกาดไม่น่ารัก <laughs> เอออือหือโคตรเหนียวเลยว่ะอ่ะมาไม่ค่อยไหลให้เลยนะคือเกมเนี้ยเวลาอยู่ในฟรีหรืออยู่ข้างนอกอ่ะก็คือตัวคูณมันจะไม่ค้างไว้นะคุณผู้ชมมันก็จะเด้งกลับเด้งกลับนะคะแต่แตกต่างอู้สวยอยู่เด้อเออดีมากแต่แตกต่างจากตอนที่เออไม่ได้อยู่ในฟรีก็คือเวลาไม่อยู่ในฟรีมันจะเพิ่มคูณทีละหนึ่งหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในฟรีเกมอ่ะมันจะเพิ่มเป็นสองไงบวกสองบวกสองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งคอมโบเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะใช่มันต้องอย่างนี้แหละอ่ะคูณยี่สิบสี่ไปแล้วก็ยังได้เจ็ดบาทอยู่เออ โอ้ย สี่ร้อยห้าสิบสี่ค่ะ อือหือ ใจเย็นก่อน อีกตั้งสามรอบ ใจคอ เออ ไม่ได้เลยเลย อ่ะ อีกสองรอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายคุณผู้ชม เออ ก็ยังดีเนาะ สิบสองค่ะ อ่ะ ได้เคต่อนะ เออ เจ็ดบาท เจมาต่อเลย ไม่มาวะ รอบนี้ซื้อไป สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ จ่ายมา สี่ร้อยแปดสิบสี่ กำไร สองร้อยห้าสิบเก้า ขอต่อที่เบ็ด หก บาทแล้วกันนะ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ไปเลย ยาวๆไป คุณผู้ชมซื้ออย่างเดียว คุณผู้ชมวันนี้ไม่ต้องปั่นละ อืม เออ มาก่อน เออ จะบอกว่าสะสมคูณก็ไม่มี เกมนี้ไม่มีคูณให้สะสมใดๆ คุณผู้ชม ลุ้นเป็นไม้ต่อไม้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ฟันฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Fanel Channel ด้วยนะจ๊ะ และเช่นเคยนะ ใครนะที่อยากให้ฟันเล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนให้ดูอ่ะ เบ็ดเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ ลองแจ้งมาก่อนนะ ถ้ามันไม่เวอร์วังเกินไป เดี๋ยวจะจัดให้ครบทุกคำขอนะคะ เออฮะ จะมาบอกว่าขอทุนสองแสนอะไรเงี้ย เออ บอกเลย <laughs> ไม่มีจ้ะ <laughs> นะคะ รอบสุดท้าย ไม่น่าเลยว่ะ โอ้ย ตายแล้ว จ่ายมาเจ็ดสิบสี่บาทคุณผู้ชม ซื้อไปสี่ร้อยห้าสิบ ไปที่เบ็ดสามสิบเลยนะคะ ปั่น เข้าก็เข้าหมดก็หมดอ่ะ อืม <laughs> ชะตากรรมฉันดูแล้วรู้เลย อ่า ได้อยู่ ขอเจมาก่อนเลย เจต่อเลย ไหลมา ดีมาก โลมา โลไม่ลง คุณผู้ชมต่อชีวิตไปอีกนะคะ เออ มาอีกตัวนึง มาไหมเล่า คิวมาก่อนก็ได้ช่องสาม เอาเข้าแล้ว มันต้องอย่างนี้ดิวะ ขอดีๆเบ็ดสามสิบนะเว้ย ได้พันนึงก็เลิกแล้ว เออ อืม สวย ดีมาก คิวมา เออ ดี คอมโบอย่างนี้นี่แหละที่ใช่เนี่ยที่อยากได้เลย สิบมาเลย เออ นั่นแหละ อืม ถังมา ไอ้แก้วมา แก้ว เออ แม่ พอ อืม จบแค่นี้นะคะ หกร้อยสี่สิบสอง คุณผู้ชม มีหวัง น่าจะเป็น จบเกมนี้น่าจะเลิกได้นะคะ ยังไงมันต้องถึงอยู่แล้วเหลือตั้งเก้ารอบ เอ้ย เจ็ดสิบสอง จัดไป โลมา โล โล โลไม่ได้ ได้แก้ว โอเค สองร้อยสี่สิบ ค่ะ เลิกแล้วนะ จบเกมนี้เลิกจริงๆ ไปเลย อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เจไหม ไม่เจ อ่ะ เจมา อืม สามสิบหก เค แก้ว เคไปก่อน อืม เจ็ดสิบสอง แก้ว ไม่แก้ว อ่ะ ยาวไปต่อไปเรื่อยๆ คุณผู้ชม เออ อ่ะ ได้สิบ โอ้ย สวยดิ เจ็ดร้อยห้าสิบ อืม ขอเคช่องแรกต่อเลยนะจ๊ะ เคกับคิวมาเลย ได้คิวก่อน ไป เพิ่มคูณไปก่อน เคมาเลย เคไม่มา เคอ่ะ โอ้โห คูณกำลังเยอะเลย พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คุณผู้ชม เมื่อกี้นี้คูณอะไรวะ ไม่ทันได้ดู อืม อีกสี่รอบนะคะ เป็นที่แน่นอนว่าจบเกมนี้เลิกแน่นอนคุณผู้ชม เกินเป้าเราไปเยอะแล้ว สิบช่องแรก สามร้อยสิบแปด เหลืออีกสามรอบคุณผู้ชม อย่าค้าง ขอร้อง อีกสอง อ่ะได้เค แก้วมา ช่องสอง แก้วมา โลช่องแรก ไม่ได้ รอบสุดท้าย ยังเอ้ย มา แก้ว รอบสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายจริงๆ จริงๆเลย รอบนี้คุณผู้ชมเข้ามาฟรีจ่ายมา สามพันแปดร้อยสิบหก ไปเสียเวลาซื้อทำไมอยู่ เออ เดี๋ยวขอปัดเศษ น่าจะเหลือ สามพันเก้าร้อย คุณผู้ชมมีทุนเข้ามา สามร้อยเจ็ดสิบห้า เกือบสิบเท่านะคะ ก็สิบเท่าไม่เกือบ สิบเท่าเลย เลิกได้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่อง Fanel ด้วยนะคะ พูดแล้วพูดอีกย้ำอยู่นั่นแหละ ขอร้องให้กดให้หน่อยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ฟันขอจบการรีวิวแค่นี้นะ พอนะคะ สวัสดีค่ะ